ลำไส้อักเสบเรื้อรังมีโอกาสเป็นมะเร็งไหม ตอบกลับความเห็นนี้นะคะ ลำไส้อักเสบเรื้อรังจะมีอยู่แค่โรคลำไส้อักเสบจากภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า UC หรือว่าโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังโครนนะคะ โรคกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันทำให้เกิดแผล แล้วก็เกิดการอักเสบในลำไส้รุนแรง บางคนต้องตัดลำไส้ทิ้งเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีภาวะลำไส้ตีบลำไส้อุดตันได้นะ
เนื่องจากการอักเสบเรื้อรังนะคะ ก็มีผลทำให้เนื้อเยื่อของลำไส้ใหญ่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะถ้าเป็นนานก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ที่มากขึ้นเหมือนในรูปนี้เลยค่ะ ลำไส้อักเสบเรื้อรังโคและลำไส้อักเสบเรื้อรัง UC เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้มากกว่าคนปกติ 2-3 เท่าค่ะ
สำหรับลำไส้อักเสบเรื้อรังโครนเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนบางคนต้องตัดลำไส้เลยก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง แต่ไม่ใช่เป็นแค่ปี 2 ปีแล้วเป็นนะคะ แต่คนไข้ 2 กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นจากภูมิคุ้มกันจริงๆ ส่วนใหญ่จะได้รับการติดตามโรคอยู่แล้วนะคะ ก็จะเจอค่อนข้างไวนะคะ แต่ถ้าเป็นลำไส้อักเสบฉับพลันธรรมดาไม่เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนย์ด้วยนะคะ